สวัสดีครับผม วันนี้หารอยอะไรครับผม
513ลงครับเหมือนเดิม
13,000เหมือนเดิมใช่ไหม อ๋อ
ประมาณ10,000 ถึง 13,000หน้าแก่
หน้าแก่ๆใช่ไหม ตอนนี้เอา เป็นหน้าแก่แล้วใช่ไหม
ครับผม
รอย13,000ลงใช่ไหม
ครับ
แล้วก็รับเยอะไหม
ก็รับอยู่ เป็น70-80เลยเที่ยวนึง
เยอะใช่ไหมเยอะมากอ้าวพี่น้องฟังเด้อ รอย13,000ลงตัวผู้ตัวผู้ตัวเมีย ตัวผู้ใช่ไหม ครับผมในห้างจากพัทลุงนะครับผมขอบคุณมากครับวันนี้ได้กี่ตัวแล้ววันนี้ทั้งวัน
วันนี้ได้30ตัวครับ
30ตัวใช่ไหมแค่เช้าเดียวนี่ใช่ไหม
ครับผม
แค่ตอนนี้เวลานี้นี่ เหลืออีกกี่ตัว
แพงหน่อยวันนี้นะครับ
ขาดอีกกี่ตัว
ขาดอยู่สัก30กว่าตัว
ตอนนี้แพงไหม
แพงวันนี้แพง
แพงขึ้นเยอะใช่ไหม แนวโน้มเป็นยังไงบ้างเอาพูดมา
แนวโน้มเป็นยังไงมันแพงแต่ว่าข้างล่างมัน
ฝั่งนู้นใช่ไหม มาเลเขาซื้อเหมือนเดิม
เหมือนเดิม
แต่เราพอเรา
ข้างบนแพง
ดึก อ๋อ ฟัง พิจารณาพี่น้องนะคะ มีอะไรฝากให้พี่น้องทางบ้านไหม ผมเพิ่งมาเนี่ย
เพิ่งมา
มื้อนี้เป็นวันออกพรรษาพี่น้องบรรยากาศท้ายสนามสมปอยน้อยโชคดีมหอราคาพี่น้องครับ บรรยากาศ ขมุกขมัว มืดครึ้มฝนตกเมื่อคืนพี่น้องครับบ่มีขี้ฝุ่น แต่ว่าราคางัวมื้อนี้นะพี่น้องผมจะบอกให้พี่น้องฟังเด้อ ข่าวดีเด้อพี่น้องนะมาเลเซียนี่ ซื้อบ่หันเลย 113,000 บาทลงมาเนี่ยซื้อบ่หันตัวผู้อายุประมาณปีโผล่ขึ้นมาหน่อยนึง ตัวใหญ่เวียดนามซื้อครับผมตัวน้อยเวียดนามนี่ เห็นไหมในห้างเห็นปะ เห็นไหม ไป นี่ไล่ซื้องัวหน่อยตัวหน่อย13,000นี่ซื้อบ้านเด้ หลายหมื่นตัวพี่น้องครับ ไปเบิ่งคลิปยาวกันผมจะขึ้นทั้งไลน์ทั้ง Facebook ได้พี่น้องครับผม สรุป สถานการณ์ขายงัวตลาดสมพรในมื้อนี้คือเด้อพี่น้องเด้อ เอาว่าให้ฟังในพี่น้องนะพี่น้อง สิมีความคิดเห็นอย่างไรครับ บ่ผ่านราคามื้อนี้บ่ผ่านพี่น้องครับ ไม่ผ่านเนื่องจากว่าเป็นวันออกพรรษาด้วยสองคือ ออเดอร์ต่างประเทศก็คือมาเลก็คือสื่อปกติอยู่ตัวผู้ตัวเล็ก ตัวละประมาณ13,000 บาทลอดลงมาเด้ ตัวใหญ่นี่เวียดนามมาสื่อมันเลือกมีทาง ผมบอกแล้วว่าอย่าเอาออกมาขายหลายเนี่ย ปรากฏว่าวันนี้เอามาขายกันแบบเต็มสนามพี่น้องครับปรากฏว่าขายบ่ได้กันนะ ขายไม่ได้กันนะ ตัวบอกไงเหลือนี่18 9 โมงแล้ว มีทางเวียดนามมันเลือกซื้อที่ไปดี ผมเคยบอกพี่น้องแล้วอุปสงค์อุปทานมันต่างกันไหนพี่น้อง อุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อวัวมันก็ซื้องัวซ้ำเก่า แต่อุปทานคือคนต้องการขายงัวเนี่ยพอหัวราคางัวขึ้นก็เทกันมาขายไปสิสุดท้ายงัวตก ตอนนี้งัวเริ่มลงแล้วเนี่ย ผมบอกพี่น้องเอา บ่ได้มีมโนเลยพี่น้องบอกความจริงนี่แหละ
เป็นไงเจ้านายสวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงไปหาหมอหรือยัง
ไปแล้วครับผม ตอนนี้ราคานี่ลงแล้วเนี่ยตอนนี้
ดี ลงครับ
เริ่มลงแล้วเนาะฟังเด้อ
ลง ครับ
นี่ฟังนี่
ราคาขยับลงอีกแล้ว
นี่จาก ขยะลงอีกแล้ว
เบิ่งแต่งัวล้นตลาดเลย ผมบ่ได้ขายเบิดดอกดิยังอยู่
เห็นบ่ ผมบ่ได้ว่ามโนได้พี่น้องบอกจากเสียงจริงสนามงัว
ครับ
ผมไปอยู่เดือนหมอก็นัดอยู่เดือนละครั้ง
ครับ
หมอ
ดูแลรัก
ป่วยดี
ไอ้
ผมผอมลง
คือกันผมก็คือกัน มันก็
ลูกหมากต้อมลูกหมาก นั่นละที่พี่น้องถามว่า
สู้ชีวิตทุกคนนั่นล่ะ
สู่ชีพได้ครับพี่น้องครับผมลงมากับ5 กิโลกว่าจนกางเกงรุดดากแล้ว ผมเป็นไอ้ลมลูกหมากได้พี่น้องเด้อ ที่พี่น้องถามเป็นหม่องไหนแล้วคือหม่องลูกหมากนะ ราคาเท่านี้บ่ผ่านเนาะผมพูดใจเนาะ
บ่
บ่ผ่านมาวันนี้ ไม่ผ่าน ก็เดี๋ยวเราไปขายมันไม่ผ่าน รุดไรบ่
อันนี้ครับ
รุดประมาณเท่าไหร่ รุดลงมาเท่าไหร่ถาม
ราคาว่ะ ประมาณตัวละพันนี่แหละ
ถึงพันบ่ จบขอบคุณมากครับผม
ครับ
ฟังเด้อนี่มึงเนี่ยมีง้อยังให้พิเศษบ่
มีแม่
ปราบเซียนพี่น้อง <laughs> งัวควายเหลือเต็มตลาดพี่น้องปราบเซียนปราบเซียน เอาศูนย์ไปพี่น้องครับทีมงานในหอยเฮา ในหอยแข่งขันไง มือนี้ขายไม่ดีพี่น้องครับ ขายไม่ดีราคาบ่ผ่านพี่น้องครับไม่ผ่านแล้วก็ไม่ผ่านเยอะด้วยหลุดลงมาตัวละเป็นพันกว่า เอา ศูนย์ไปพี่น้องครับ สู้ไปครับผม เอาสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับพี่น้องครับ
สวัสดีครับ จากตลาดสมปอยน้อยมื้อนี้เนาะวันที่17เนาะ
สวัสดี 17ครับเป็นมือตักบาตรเทโวเนี่ยทางออกพรรษานะครับ
ชาวบ้าน
มื้อนี้งัวค่อนข้างที่จะหลาย แต่ความต้องการของพี่ของน้องก็ยังบ่สมควรนะครับหลายพื้นที่ว่างัวขึ้นนะครับ พี่น้อง ขึ้นในที่นี้หมายถึงงัวมันขาดคนบ่ขายออกมานะครับนายฮ้อยก็เลยดันซื้อแต่ว่าถามจริงในตลาดมื้อนี้การซื้อการขายนี่ซบเซานะครับพี่น้องซบเซามากๆแล้วก็เป็นราคาที่ตึงๆหมายถึงตึงคือบ่ได้ขายกันเลยครับยืนเงียบนะครับเสาครับมื้อนี้เสานะครับเสานะครับ
เออ
จากปากนายฮ้อยจริงครับ นี่ยัง มันได้ดันซื้อมาซื่อๆครับ แต่ว่าราคาดันขายนี่ยังบ่ ให้มีคนซื้อแบบถล่มทลายนะครับ
อืม
คือดันซื้อกันมาซื่อๆครับพี่น้องแค่นั้นแหละครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้นำเด้อ
บ่แม่นราคาขึ้นเนาะ
ครับครับก็เป็นการกำลังซื้อครับตึงไป
ราคายังไม่ขึ้นนะราคาอยู่ราคากำลังดีเนาะ
ครับครับกำลัง
ตึงๆซื่อ
ครับ ผมกับปลายทางก็ยังปลายทางยังยอมรับ ต้นทางพันใดนะครับปลายทางคือว่าราคาแพงแห้งนะครับทั้ง
อ๋อ
พี่น้องทางเพชรบุรีก็ว่าโอ้แพงแพงพี่วันนี้ซื้อไม่ได้เลย คือปลายทางเขายังใส่ราคาเก่าอยู่ครับพี่น้องยังไม่ได้ปรับราคาใหม่ครับนี่คือ
เออ อ่ะฟัง
เหตุการณ์จริงมามื้อนี้เลยนะครับคือเพชรบุรีนี่ซื้องัวหน่อยๆแห้งจากคนเคยซื้อได้40มื้อนี้ซื้อได้3ตัวนะครับ
อ๋อ
ครับคือว่าปลายทางเขาไปบ่ได้ครับนี่แหละครับพี่น้อง ปลายทางไปได้แพงยังไงก็ได้ซื้อเก่าล่ะซื้อให้พี่ให้น้องคือเก่า
นั่นแหละฟังเลยพี่น้องสดจริงจากสนามงัวบ่ได้มโนครับผม
ครับ ครับผม ครับ
ตอนนี้เวลา9 โมงเช้าแล้ว9 โมงเช้าแล้วสถานการณ์คือวันนี้เงียบ เงียบสนิท มิดอิ่มซิมพี่น้องเอ้ยพี่น้องเด้อ พี่น้องว่างัวขึ้นมันไม่ได้ขึ้นนะพี่น้อง มันขึ้นช่วงเงินไอ้ดิจิตอลออกมาน่ะ ด้วยสีเรา มิดอิ่มซิม
กันว่าสิเอาคนนั้น หมอตัวเดียวนี่ บ่มึงเนี่ยมาไก่หลาย
งัวขึ้นบ่ถามก่อน
อารมณ์บ่ได้ขึ้นดีขึ้นแต่ผู้ไทยที่ในบ้านเขาว่าเบิ่งในคลิปขึ้นเดี๋ยวบรรลุที่บอกว่ามาขายให้ผู้ไทยเด้อ
งัวบ่ขึ้นว่าตอนนี้
บ่ขึ้น
เศร้าแล้วบ่
เศร้า
ฟังเด้อฟังเด้อ
ซะเหลือเกิน
ไปเบิ่งในคลิป
เอายายนาง เอา เจอแล้ว
กำลังเข้าเศร้าเจ็บ
ปึ๊
นี่ขึ้นได้ไหนเอาเบิ่งเดี๋ยวมีด้วยยัง
เป็นหยังอะ
ปวดขา
ป่วยบ่
บ่ถึงหมื่นพอตู้
บ่ได้มาโดนกำลังมานี่
พ่อใหญ่โลแม่ใหญ่นางทีมงาน
ทีมงาน
เอาควายไปขายได้ไหม
เราไปถามเขาอยู่บ้านเขาว่า
บอกมาเลย
ทายกันเลยชวนเขามาซื้อในนี่ว่าจึง
มาถึงเด้อมาเด้อ
ก็มาด้วยก็ว่านี่
งัวลงตัวไหน
มันบ่ได้ดียังสิหน่อยว่าเขาให้หลายคนยังบ่ขายอีบ่
งัวขึ้นหรืองัวลง
ก็บอกอ้วนนี่มันย่างจะรู้บอกห่อหัวพ่ออันหุ่น
งัวขึ้นหรืองัวลง
หัวลง
ขึ้นรถ
ขึ้นรถ
แล่นบ่แล่นขันปล่อยเสียก บ่ยัง
ถามงัวขึ้นหรือลง
หัวลงหัวขึ้น
งัวมันขึ้น
ฟัง
อีกจะน้อยมันก็ขึ้น4 โมงเช้านี่
4 โมงเช้าขึ้นเชิงสมได้
ขึ้นรถกลับบ้าน
ขึ้นรถกลับบ้านน้ำ
เอาฟังเด้อพี่น้องอุ้ย
งัวแลนบ่แลนขันปล่อยเสียกมันได้สิแลนทัน
ขายแล้วบ่ขายแล้วบ่
นั่นนี่บ่ขึ้นแล้วไปถ่ายรูปยังนั่นนี่ขึ้นแล้วนี่แม่นี่งัวขึ้นแล้วนี่ขึ้นรถไปบ้าน
เอา เอางัวขึ้นแล้วพี่น้องครับงัวขึ้นแล้ว ขึ้นรถกลับบ้าน เอาขึ้นรถกลับบ้าน เอาพี่น้องครับมื้อนี้ราคางัวสถานการณ์วัวปกติได้พี่น้องครับรายงานทางเบิ่งทีละ พี่น้องตลาดงัวคิดเบิ่งเอา ลงกว่าเก่าบ่ หนักเลยบ่
บ่หนักกันบ้างไว้กันหา
อ้าวฟังเด้ผมบ่ได้มโนเด้ นี่ผู้ใหญ่สีผู้ใหญ่โลแม่ใหญ่นางทุกคนเว้าเสียงกันว่าลงกว่าเก่าบ่
ตลาดวังหินกับไปสองคนสามคนพญายศรีซื้อไปเหมือนเลยเปิดมือแรก
เออ จะตัวเขาได้ห้ามตัวเขาได้
เวียดสีซื้อไปเหมือนเนาะตลาดวังหินเปิดมือแรกจ้องไปอยู่
<laughs> ใช่ล่ะ ตัวใหญ่นี่19,000อยู่ดอกเออก็ยังขายไปได้
19,000มากันบ่เสียสิขายให้ซื้อเลยนี่ เดี๋ยวไปส่งพ่อ
เขาให้19,000แท้บ่นั่น ลง
ว่าแสนนี่
สายเนื้อตัวนี้
เอาตัวอย่าง นี่ ตัวจริงเนี่ย
เอา
เลี้ยงจะได้ลูก
500-600 โล
เอาตัวนี้ก็ว่าฟังกันเนาะ ตัวนี้ว่าฟังกันไหนนี่
นี่ราคาแสนนั่นเบิ่งเดียวนั่นท้ายลูกไปอีกเนี่ย
เขาให้19,000
ใช่
19,000
สีง่วงขึ้นต้น
แสนบ่
เป็นต้นสวยๆ
งัวพ่อใหญ่สีน่ะ
ย่ำ
เขาให้หมื่นกว่าบาทนี่
แสดงว่าเจ้าถือมาถือ19,000เจ้าถือมาถือ
เขาให้ผู้เขาที่ซื้อมันก็บ่ได้ขาย
เออโอ้
20,000 กว่า
เอาพี่น้องครับสถานการณ์ไม่เป็นปกติ
ขายสองกว่าหลายเดือน
ผมเคยบอกพี่น้องแล้วว่าระวังอุปสมเทียมเด้พี่น้องตอนนี้มันเกิดขึ้นแล้ว อุปสงค์เทียมคือว่าความต้องการซื้อวัวนี่มันเริ่มลดลงแล้วตอนนี้ ไม่ใช่ว่าผมมโนเด้ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจอที่สนาม เดี๋ยวบอกหลายเนี่ย เอา ระวังอุปสมเทียม
75
เอ้า
พูนเพิ่นให้
แล้วตอนนี้จะขายเท่าไหร่เนี่ย
พูนเพิ่นให้
สิขายเท่าไหร่ตอนนี้เขาขายเขาต่อเนี่ยไอ้ต่อเนี่ย
เดียวบ่ เอา72เลย
นั่น
นี่บ่เอา75เลยบ่นี่
ใส่บอกพันบอก6,000น่ะ
พูนเพิ่นให้เจ้า
โอ้6,000พุ่นบ่โอ้
ลูกบ่ข้อลูกบ่ข้อ
คนละโตคนละโตเนาะ
เออ
เอาพี่น้องครับบ่ได้ขึ้นในราคางวดแก่ข่าวแล้ว
นี่เพิ่น 3,500ไอ้2,500
ส่งวัวโค้ง10,000 กว่าบาท ผลต้น ส่งวัวโค้ง เพชรบุรีราชบุรี ส่งนี้
ยาวนี่นะ ตัว8,000นะ
วัวโค้ง เท่าไหร่ตอนนี้
ครับผม 13,000
13 13เตรียมขึ้นรถเดินทางครับผม เป้าอยู่ครับ วัวโคงแต่ว่าข้องเวียดเนี่ยคุณดูดิ ขนาดวันนี้วันหยุดเด้ วันหยุดแต่ว่าวัวไม่หยุดเขาก็ซื้อขายกันปกติครับผม นี่เกียนปกติ
ไปมันมาเดี๋ยวถ้าให้
คอกเวียดนะพี่น้อง อ้วนๆใหญ่ๆหนาๆลึกๆ เนี่ยทรงเนี้ยเอามาได้ อ้วนๆใหญ่ๆหนาๆลึกๆ เอา ดู อ้วนๆใหญ่ๆหนาๆลึกๆทรงนี้ครับ เลือดกระสือหลายเติบอยู่ นั่นคือเก่าพี่น้องครับ <laughs> ขนาดขายบดีเลยมื้อนี้ขายบดีแต่ว่าคะแนนคือเก่าวันศุกร์เนี่ยตลาดส้มปล่อยน้อยมื้อนี้วันที่17ครับผม
ได้คัน
ได้กี่ตัววันนี้ ได้กี่ตัว
มันได้บ่เบิดนี่
ได้กี่ตัว
12 ตัวนี้มันนอนไปเบิดปัญหามันตัวเดียว
การซื้อการขายดีมีพี่น้องครับ มองในสองแบบนะ มองในสอง ผมสิบอกพี่น้องผมสิเป็นสื่อกลางนะมองใน ส่วนของเขาก็สิบอกว่า เขา ขายบ่ได้ ขายบ่ได้คือผู้เฒ่าเสือ แต่ผันมองในส่วนผมเนี่ยผมมองว่ามันขายดีนะ <laughs> มองคนละแบบผมบอกว่าได้นะ เอาให้พี่น้องฟังเด้อวันนี้ขายดีพี่น้องครับผมขายได้ ขายได้ขายดีอยู่ก็พ่อใน เล่มหาเล่มสิบอยู่ แต่มื้อนี้ดีอย่างหนึงคือฝนมันตกหมู่บ้านนะ ฝุ่นบ่มีนะ จะขี้ตมมันลง อย่าเทออกมาขายหลายนะพี่น้องผมบอกพี่น้องนิดนึงอย่าเทมาขายหลาย มีเงินก็พยายาม เก็บ เงินเก่าก่อนใส่เงินเก่าก่อนเงินใหม่ยังใส่ ไปขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดตามแชร์มีคลิปมีประโยชน์ก็คือ แชร์ไป เมื่อยมายังไปยังมา